นี่ครับพี่น้อง
แหใหม่เออพี่น้องเออ
ลองแหไหมพี่น้อง นี่ครับผม
เดี๋ยวเราไปนับเบิ่งกันดูดีกว่านะจะได้สักกี่ตัว ปลากระบอกสดๆเลยพี่น้องดิ้นยังดิ้นกันอยู่เลย
พี่น้อง เนี่ยโมเห็นตัวปลาได้ครับเป็นอยู่วันซุ่มๆเอา มองเห็นแค่2-3 ตัวเองนะเมื่อกี้นี่ ครับพี่น้องครับ เปิดแหไหมพี่น้อง สลองเบิ่งไอ้ของไม้ นี่ครับผม แหสองเส้นครึ่งนะพี่น้องเด้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 15 หน่วยพี่น้องเลย
15 ตัวครับพี่น้องครับ บาทแรกพี่น้อง เนี่ยไม่เห็นตัวปลาพี่น้อง ล่องวานเบิ่งเลย แต่อยู่ครับพี่น้อง15 ตัวพี่น้องบาทแรก นี่ครับบาทแรกพี่น้องใน15 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ สารุนกันครับว่าบาทต่อไปพี่น้องว่าจะเป็นยังไง
ดูกันก่อน
ลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ ว่าสิมานรู้มานพี่น้อง นะ ไปเลย นั่นแหละโยนไปเลย เลยไม้ไป โอ้ พี่น้อง น่าจะไปฝั่งนู้นอีกนิดหนึ่ง พอดีเลย โดนเต็มไหมเมื่อกี้ ไม่โดน ลุ้นกันครับผม นู่นไง เต็มเลยนู่นโดนที่ไหนล่ะนู่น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 ลอยเต็มอยู่นู่น โอ้ โอ้เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ เอาพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องกระโดดแล้วครับผม โอ้พี่น้อง ตัวนี้กันครับพี่น้องครับ ปลาปลาร้านะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อพี่น้องโลนเลย ไม่ล้างก่อนนะ
จะลากสายน้ำมา
พี่น้อง มาลุ้นกันครับผม มื้อนี้ปลาบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง ปลาขึ้นบ่หลาย มาลุ้นกันว่าสิได้จักโตพี่น้องเด้อ ครับผม
พอได้ทอดอยู่เนี่ย
พอได้ทอดครับสดๆเลยพี่น้องเด้อ ครับ บาทหนึ่งพี่น้องบาทหนึ่ง สดๆเลยครับ
หนึ่งหน่วยสองหน่วย จับนับใส่เลย
อ๋อปลดก่อนก็ได้ปลดก่อนปลดตรงก็ได้ ครับ นี่มันยังไงนะครับพี่น้องครับนี่ แดดบ่ฮ้อนมาได้ครับปลาเลยบ่ขึ้น มันที่เราได้พี่น้อง นะครับผม มันคือเก่าพี่น้อง สดๆเลยเอาไปทอดนะ ทอดสดๆเลยหมักเกลือทอด ถือว่า ผลสำเร็จพี่น้อง วันบาทนึงก็ได้พอสมควรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ได้อยู่พี่น้องก็ได้บ่หลาย นี่ครับ นี่ครับที่ทางนี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา มันเบิดบาทนึงพี่น้องมันทีเดียว นี่ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 16 7 18 9 20 21 22 3 24 5 26 ตัว
26 ตัวครับพี่น้องครับ วันบาทแรกพี่น้อง2 บาทสองเทือพี่น้องเด้อ บาทสองทีได้ประมาณ50 ตัวนะ โดนไหม อ๋อโดนกันพี่น้อง วันสุ่มใช่ไหม
มาแล้ว
เฮ้ยไอ้ช่อน ไปเร็ว
ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุกปลาช่อนวะปลาดุก
ดุกดุกพี่น้องเอ้ยปลาดุก วานซุ่มๆเด้อพี่น้องถือปลาดุกใหญ่ถึงตัวนึงครับพี่น้องเอ้ย เอา
ตายละ
มานพี่น้องมาน นี่ครับผม ปลาดุกตัวนึงนี่ครับพี่น้องปลาดุก โอ้ มานหอดปลาดุกเลยพี่น้อง นี่ครับผม วันปลากระบอกได้หอดปลาดุกแล้วพี่น้องเด้อ
หมานคักหมานแน่
เอาโซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่ให้พี่น้องครับมึงเนี่ย อ๋อพี่น้อง โซ่หน่อยโซ่หน่อยนี่ครับพี่น้องครับ นี่เติบเลยพี่น้องเด้อนี่ซ้ำแขนครับพี่น้อง
โอเคนะ
นะจัดไปครับผม โอ้ วันปลากระบอกได้ปลาดุกเสือพี่น้องเอ้ย ครับคลิปนี้อีสานอยู่กรุง วันนี้ครับเส้นยาวแล้วครับพี่น้อง ครับหมามีก็พี่น้องเป็นว่าพันยาวหมาเหมือนเดิมนะ
แม่นครับแม่นแม่น
ขันมันอยากกินปลาครับมาหาวันเอาพี่น้องเด้อ ว่าผลสำเร็จคือก็พี่น้อง คลิปนี้คือเก่าแล้วครับผม ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเป็นแรงใจ ให้ อีสานกรุง นำเนี่ยได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม